สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ HERO Channel ครับ ผมแซม สัจพล วิทยากรและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาองค์กรครับ ก็ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาพบกับทุกท่านในรูปแบบของวิดีโอคลิป ครับ ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับเนื้อหา ที่ผมจะนำมาแบ่งปันใน HERO Channel นี้นะครับ อันดับแรกก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นวิทยากรและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาองค์กร แต่ที่เน้นเนี่ยเน้นอยู่เพียงแค่2เรื่องนะครับก็คือเรื่องกฎหมายแรงงานและเรื่องการบริหารผลงานเชิงกลยุทธ์ ครับ สองเรื่องนี้ฟังดูแล้วมันเหมือนอยู่กันคนละขั้วเลยใช่ไหมครับ ก็จริงๆก็ถือว่า ใช่ล่ะครับเพราะว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยถือเป็นรากฐานส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ถือเป็นสุดยอดปลายทางครับ สำหรับกฎหมายแรงงานครับที่ผมถือว่าเป็นเรื่องของรากฐาน ความหมายคือนะครับในแง่ของการพัฒนาองค์กรแล้วเนี่ยนะครับ คนถือเป็น องค์ประกอบหรือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ดังนั้นนะครับหากองค์กรสามารถสร้าง แรงงานสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับแรงงานสัมพันธ์ที่นี้เนี่ยพื้นฐานเลยก็ต้องเริ่มตั้งแต่ความสัมพันธ์ที่เกิดจาก องค์กรบริษัทหรือในฐานะนายจ้างนั่นเองนะครับที่เริ่มเข้าทำสัญญาว่าจ้างนะฮะพนักงานซึ่งเป็นลูกจ้างเข้ามาทำงานนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสามารถทำให้ถูกต้องนะครับและสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันสอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กรได้ ก็จะถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงและแข็งแกร่งให้กับ พื้นฐานขององค์กรครับ เมื่อพื้นฐานขององค์กร มั่นคง แน่นอนแล้วนะครับก็ขยับขึ้นไปพัฒนาในเรื่องของผลงาน พูดกันในเชิงธุรกิจก็คือผลประกอบการนั่นเองนะครับถ้าองค์กรสามารถทำให้ ทุกคนสามารถ ผลิตผลงานทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับจนสามารถบรรลุเป้าหมายสูงสุดขององค์กร ก็คือ เป้าหมายสูงสุดก็คืออะไรครับ ผลกำไรนะฮะ การเจริญเติบโตของธุรกิจนะครับแต่ก็ไม่ใช่เจริญเติบโตเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเป็นการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนครับนั่นคือ2เรื่องครับที่ผมจะนำมาแบ่งปันใน HERO Channel นี้ครับ ครั้งนี้ครับเนื่องจากเป็นครั้งแรกผมยังขออนุญาตยังไม่ลงรายละเอียดทั้ง2ประเด็นนั้นแต่ผมจะขอนำเสนอ หลักการแนวคิดที่ผมใช้คำว่าเป็นกระบวนการในการพัฒนา เป็นกระบวนการในการพัฒนาทั้งคนและกระบวนการในการพัฒนาองค์กร ผมให้ชื่อกระบวนการนี้ว่า HERO Model ครับ ใช่แล้วล่ะครับ ก็เป็นชื่อเดียวกับ บริษัทหรือชื่อเดียวกับสถานีนี้คือ HERO Channel เมื่อพูดถึงคำว่า Hero นะครับ หลายท่านคงนึกถึง พระเอกคนเก่ง ถูกต้องแล้วครับ นั่นก็คือความหมายโดยทั่วไป แต่เอ๊ะ ไม่ได้หมายถึงผมนะครับ ผมหมายถึง ฮีโร่ซึ่งหมายถึงผู้นำบุคลากรในองค์กรหรือรวมทั้งองค์กรด้วยเช่นกัน นะครับ แต่ในความหมายที่ผมตั้งใจจะสื่อนะฮะ จริงๆแล้วฮีโร่เนี่ย เป็นคำย่อที่มาจากประโยคภาษาอังกฤษ 4 ประโยคด้วยกัน มีที่มาดังนี้ครับ ตัว H ย่อมาจาก Harmonizing Your Wisdom ครับ มีคำภาษาไทยอธิบายก็คือรู้สิ่งที่ต้องรู้ ตัว E ครับ ตัว E ย่อมาจาก Enlightening Your Vision ก็คือคิดให้กระจ่าง และตัว R ครับ ตัว R ย่อมาจาก Reflecting Your Belief หรือเชื่อสิ่งที่เป็นจริง และสุดท้ายอันนี้สำคัญมากก็คือตัว O Optimizing Your Performance ก็คือทำให้ถึงที่สุด H E R O Hero เป็นกระบวนการพัฒนาตามหลักการตามกฎธรรมชาติเลยล่ะครับ จริงๆก็จะมีคำย่อที่เป็นภาคภาษาไทยก็คือ รู้คิดเชื่อทำ ครับ นั่นแหละครับ นั่นคือกระบวนการหรือแนวคิดที่ผมจะนำมาใช้ ในการนำเสนอ หรือนำเสนอข้อมูลที่จะนำมาแบ่งปันในครั้งใน HERO Channel นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติกับ HERO Channel นะครับ กลับมาพบกับผมใหม่ แซมสัจพล วิทยากรและที่ปรึกษาด้านการพัฒนาองค์กร สวัสดีครับ